ประกันโรคร้ายแรงของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต มีเงื่อนไขต่างๆ ในการทำประกันดังนี้ค่ะ 1. ต้องทำพร้อมประกันชีวิตเท่านั้นค่ะ ไม่สามารถทำเดี่ยวๆได้ในทุกกรณีนะคะ 2. ค่ะ อายุที่รับทำประกันนั้น แล้วแต่แบบประกันค่ะ โดยอายุสูงสุดที่รับคืออายุ 80 ปีเลยค่ะ 3. เบี้ยประกันโรคร้ายนั้น ปรับตามอายุค่ะ ส่วนใหญ่ปรับเพิ่มทุกปีค่ะ 4. สำคัญมากค่ะ คือการจ่ายผลประโยชน์ของประกันโรคร้ายแรง คือ เจอจ่ายจบ รับเงินก้อนไม่ได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลแบบประกันสุขภาพนะคะ และบางแบบมีค่าชดเชยเมื่อนอนโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะสำหรับประกันมะเร็ง และอีกแบบที่พิเศษที่น่าสนใจมาก ๆ คือประกันที่จ่ายค่ารักษาโรคมะเร็งและไตวาย แบบประกัน Care Plus ค่ะ ซึ่งเมืองไทยประกันชีวิต เรามีแบบประกันโรคร้ายแรงเยอะมาก ๆ ค่ะ มีตั้งแต่ที่คุ้มครองหลาย ๆ โรค หรือแบบเจาะจงบางโรคค่ะ มีตั้งแต่ CI Perfect Care D Care Multiple CI Care Plus Happy Lady มะเร็ง เบาหวาน Kids Care Smart Silver เรามาดูกันว่าแต่ละแบบมีรายละเอียดยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่แบบประกัน CI Perfect Care ค่ะ จุดเด่นของแบบประกันนี้คือ การแบ่งจ่าย 3 ระยะโรคค่ะ ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ระยะกลาง และระยะรุนแรง ซึ่งต่างกับแบบประกันส่วนใหญ่จะคุ้มครองระยะรุนแรงอย่างเดียวค่ะ และแบบประกันนี้ยังคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าจากไปก่อนตรวจเจอโรคร้าย ก็ยังได้รับเงินประกันนะคะ และจะครอบคลุมถึง 36 โรคร้ายเลยค่ะ โรคร้ายที่คนไทยเจอบ่อยๆ มีครบถ้วนค่ะ ส่วนอายุที่รับทำประกัน คืออายุ 30 วันถึง 65 ปี และต่ออายุได้ถึงอายุ 84 ปีค่ะ แบบประกันต่อมาค่ะ แบบ D Care จุดเด่นคือมี 5 กลุ่มโรคร้ายแรง โดยลูกค้าเลือกทำบางกลุ่มโรคก็ได้ หรือจะทำทุกกลุ่มโรคก็ได้ ตามความเสี่ยงความกังวลของตัวเองค่ะ และยังสามารถเลือกระยะโรคที่คุ้มครองได้ค่ะ โดย 5 กลุ่มโรคมีดังนี้ค่ะ 1. กลุ่มโรคมะเร็ง 2. กลุ่มโรคหลอดเลือดและหัวใจ 3. กลุ่มโรคระบบประสาทและกล้ามเนื้อ 4. การเปลี่ยนอวัยวะสำคัญ และกลุ่มโรคอื่น ๆ ซึ่งถ้าเลือกไม่ได้สามารถทำทุกกลุ่มโรคเลยก็ได้ค่ะ หรือจะเลือกทำกลุ่มยอดฮิตก็ได้ค่ะ จะรวมโรคยอดฮิตจากทุกๆ กลุ่มโรคมาให้แล้วค่ะ ซึ่งจำนวนโรคจะน้อยกว่าการเลือกทำทั้ง 5 กลุ่มโรคนะคะ แต่เบี้ยก็ถูกกว่าเช่นกันค่ะ ส่วนระยะโรคมี 2 แบบค่ะ คือจ่ายตอนระยะเริ่มต้นและรุนแรง หรือจะให้จ่ายตอนระยะรุนแรงเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งเบี้ยก็จะถูกกว่าค่ะ และสุดท้ายรับทำประกันตั้งแต่อายุ 30 วันถึง 70 ปี ต่ออายุได้ถึงอายุ 81 ปีค่ะ แบบต่อไปคือประกันโรคร้าย Multiple CI ค่ะ แบบประกันนี้คล้ายกับแบบก่อนหน้าค่ะ คือมีการแบ่งกลุ่มโรคเช่นกันค่ะ แต่ไม่สามารถเลือกกลุ่มโรคเองได้นะคะ จะแบ่งเป็น 4 กลุ่มโรคค่ะ มีจุดเด่นที่จะคุ้มครองสูงสุด 400%ของทุนประกัน คือเมื่อตรวจเจอโรคร้ายแล้ว 1 กลุ่มโรค จะจ่าย 100%ของทุนประกัน และจะคุ้มครองต่อไปอีก 3 กลุ่มโรคที่เหลือ กลุ่มละ 100%ของทุนประกัน ต่อไปให้อีก 10 ปี โดยที่ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเบี้ยอีกด้วยค่ะ ซึ่งมี 4 กลุ่มโรคดังนี้ค่ะ 1. กลุ่มโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจ 2. กลุ่มโรคมะเร็ง 3. การเปลี่ยนอวัยวะสำคัญ และโรคที่มีภาวะรุนแรงขั้นสุดท้ายของตับ ปอด และไต และสุดท้ายกลุ่มโรคร้ายแรงอื่น ๆ ค่ะ ซึ่งโรคที่คุ้มครองทั้งหมดเป็นระยะรุนแรงแล้วนะคะ ส่วนอายุที่รับทำประกันคือ 7 ปีถึง 65 ปี และต่ออายุได้ถึงอายุ 79 ปีค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นแบบที่คุ้มครองเฉพาะโรคนะคะ เริ่มต้นด้วยประกันโรคร้าย Care Plus ที่คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลค่ะ ซึ่งจุดนี้จะต่างจากประกันโรคร้ายแรงแบบอื่น ๆ ที่เป็นแบบเจอจ่ายจบนะคะ แบบประกันนี้ทำมาเพื่อเติมเต็มผลประโยชน์ความคุ้มครองของประกันสุขภาพที่เป็น New Health Standard ในหมวดที่ 9 10 11 เป็นค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยนอก โรคมะเร็ง และไตวาย ซึ่งประกันสุขภาพส่วนใหญ่ไม่ได้คุ้มครองให้ค่ะ แบบประกันนี้จะคุ้มครองเพียง 2 โรคเท่านั้นค่ะ คือมะเร็งและไตวายเรื้อรังค่ะ มี 3 แผนให้เลือก คือโรคมะเร็ง โรคไตวายเรื้อรัง และมะเร็งและไตวายเรื้อรัง ซึ่งเบี้ยจะถูกลง 10%ถ้าเลือกทำทั้ง 2 โรคค่ะ และมี 2 วงเงินค่ารักษาพยาบาลให้เลือก คือ 1 ล้านและ 5 ล้านต่อปี ต่อโรคค่ะ 2 โรครวมกัน 10 ล้านต่อปีค่ะ และอายุที่รับทำประกันคือ 30 วันถึง 80 ปี และต่ออายุได้ถึงอายุ 99 ปีเลยค่ะ แบบต่อไป ประกันมะเร็งค่ะ แบบประกันนี้จะจ่าย 2 ระยะโรคค่ะ คือมะเร็งระยะก่อนและหลังลุกลาม และมีค่าชดเชยนอนโรงพยาบาลค่ะ มี 4 แผนความคุ้มครองให้เลือกค่ะ รับทำได้ตั้งแต่อายุ 18 ถึง 60 ปี และต่ออายุได้ถึงอายุ 71 ปี และมีอีกแบบคือ Pure Cancer ค่ะ ซึ่งเหมือนประกันมะเร็งเลยค่ะ แต่จะไม่มีค่าชดเชยนอนโรงพยาบาลจากมะเร็งเท่านั้นเองค่ะ ต่อไปเป็นประกันเบาหวานค่ะ ซึ่งมีไว้ให้คนยังไม่เป็นเบาหวานนะคะ ถ้าเป็นแล้วทำไม่ได้ค่ะ แบบประกันนี้จะให้ความคุ้มครองสูงสุด 300%ของทุนประกันเลยค่ะ โดยจะจ่ายแบ่งตามอาการของโรคค่ะ เริ่มที่เมื่อตรวจวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวาน และล้างไตจากเบาหวาน จนถึงขั้นต้องเปลี่ยนไต ร่างกายปฏิเสธการเปลี่ยนถ่ายไต และเจอโรคแทรกซ้อนจากเบาหวาน ทั้งสูญเสียอวัยวะจากโรคเบาหวาน เบาหวานขึ้นตา เบาหวานระยะโคม่า ส่วนของอายุที่รับทำคืออายุ 18-60 ปี และต่ออายุได้ถึงอายุ 71 ปีค่ะ ต่อไปเป็นแบบประกันสำหรับเด็กโดยเฉพาะ แบบประกัน Kids Care คุ้มครองโรคร้ายแรงที่พบบ่อยในเด็ก 15 โรค เช่น โรคเบาหวานชนิดที่ 1 โรคมือเท้าปากที่มีอาการแทรกซ้อนรุนแรง โรคลมชักรุนแรง โรคพิษสุนัขบ้าเป็นต้นค่ะ โดยจะจ่าย 100%ของทุนประกันเมื่อตรวจพบเจอโรคร้ายแรงค่ะ ส่วนของอายุที่รับคือ อายุ 30 วันถึง 15 ปี และต่ออายุได้ถึงอายุ 20 ปีค่ะ ต่อด้วยแบบประกันโรคร้ายแรง เฉพาะสำหรับผู้หญิงค่ะ แบบประกัน Happy Lady และ Happy Lady Plus ค่ะ จะคุ้มครองโรคร้ายที่เกิดกับผู้หญิงโดยเฉพาะ เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งมดลูกรังไข่ค่ะ และคุ้มครองการผ่าตัดเต้านม ผ่าตัดมดลูกค่ะ จะมีทั้งหมด 5 แผนให้เลือกค่ะ และแบบ Happy Lady Plus จะคุ้มครองเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ด้วยค่ะ แต่ไม่ใช่คลาคลอดนะคะ เป็นกรณีเด็กเสียชีวิตในครรภ์และตั้งครรภ์นอกมดลูก หรือผู้เอาประกันเสียชีวิตจากการคลอดค่ะ ส่วนเรื่องอายุที่รับค่ะ Happy Lady รับตั้งแต่อายุ 18-50 ปี และต่ออายุได้ถึงอายุ 64 ปี ส่วน Happy Lady Plus รับอายุ 18-40 ปี และต่ออายุได้ถึงอายุ 44 ปีค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ โครงการ Smart Silver และ Smart Silver Plus ให้ความคุ้มครองโรคที่เกี่ยวกับความเสื่อมของร่างกาย เลือกความคุ้มครองได้ตามต้องการ 3 อาการค่ะ คือ 1. โรคสมองเสื่อมชนิดอัลไซเมอร์ โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน 2. ทุพพลภาพสิ้นเชิง และกระดูกแตกหัก ซึ่งตัว Plus จะพิเศษที่เงินที่จะได้รับสามารถรับเงินเป็นรายเดือนได้ค่ะ และการรับทำประกันจะรับตั้งแต่อายุ 40 ถึง 80 ปีค่ะ สนใจแบบประกันไหน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของตัวแทนค่ะ และติดต่อตัวแทนได้ทาง Line ID @a.mtl.